สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
เจ้า
บ
บ
ฮะ เสียงสูงดีจังเลยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีเจ้าน้องจือเด็กหญิงขวัญจิราสิบหมื่นจือเล่นจือแฮมอายุ 11 ปีอยู่จันทร์ป.5 โรงเรียนบ้านประแดงลาดลานรังสรรค์อำเภอ2จังหวัดแพร่เจ้า
โอ
อ๋
อ๋อ
้ย
อ
คนแป
เป็นคนเหนือเจ้้า
ค้นแป
อ๋อ
คนแป้
นี่คนแป้
แป้หยัง
แป้เชื้อโรค
ขอบคุณนะเจ้า
อ๋อ
เสียงหวานจังเลยลูกน้องแปม
ใช่ ตัดผมร้านไหนครับเนี่ยมาตรงกว่าพี่คะเนี่ย
น้องวันนี้มากับใครเจ้า
มากับตาเจ้า
โอ้โหมากันยังไงอะลูก
ขี่รถมาเจ้า
ขี่รถ
ขี่รถจักรยานมาเหรอเจ้า
อ๋อ
มาเจ้า
เดี๋ยว จะถึงไหมอ่ะ
รถอีหยังเจ้ารถเครื่อง
รถกระบะ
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 อ๋อ
เป็นยังไงวะรถกระบะ
รถกระบะกระบะ
รถกระบะได้รถกระบ
รถ
คุณ
ะ
กระบะ
ตาอายุเท่าไหร่ฮะ
45เจ้า
45
45พี่หอย ตาเขา 45
คุณตา
บอกเลยว่าผมอะรุ่นพี่คุณตาครับผม คุณตา ทำไมคุณตา45ใจร้ายกับพี่
นี่ อายุเอาไม่ต้องนะ
นี่ไม่ต้องมาชี้ฉัน
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน
ไม่เพื่อนไม่เพื่อนอีกนิดเดียวจะได้เป็นยายแล้วเหมือนกันเนี่ย
ครับผมแล้วคุณ
โอ้ย
ตาเลี้ยงเรามาเหรอฮะ
เจ้า
เลี้ยงแต่เด็กเลยป่ะ
จริงๆยายเลี้ยงเจ้าเลยยายก็ตายก็เลยตาเลี้ยง
อ๋อคุณยายเสียแล้ว
อ๋อ ยายเสียแล้วแล้ว
อ๋อ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ล่ะลูก
ที่สามมีขนสีขาว นอนหนึ่งแม่เรียกลูกหมาป่า
แม่ของแฟนไปทำงานกรุงเทพแล้วไปได้แฟนอยู่ตีปุ้นแล้วก็ ต้อง หนีมาอยู่บ้าน แล้วก็เกิดแฟนเนี่ย คือป่อเขาไม่ได้ตัวมามีแต่แม่เขามาคนเดียว แฟนเกิดได้3 เดือนแม่เขาก็ออกไปทำงานกรุงเทพแล้วก็บหันกลับมาตากับยายก็เลยเลี้ยงน้องแพมมา จนกระทั่ง ยายน้องแพมเสีย แม่เขาก็กลับมา นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ว่าน้องแพมป้าแม่เขา
น้องมีความสุขที่อยู่กับตาเจ้าเพราะว่าตาเลี้ยงน้องหมาเจ้า ตาอยากกับข้าวให้กินแล้วก็เอาตังค์ให้ไปโรงเรียนเจ้า ตาน้องเนี่ยอาชีพรับจ้างเจ้า รับจ้างถอนหญ้า เก็บมาลำไยเจ้า แล้วก็เลี้ยงมะหินเจ้า เวลาหันตายาการอยากช่วยเจ้า น้องเคยหันตา จะเป็นลมตอนตาไปยาการเจ้าแดดมันร้อนเจ้า ถ้าเขาบ่มาจ้างตาไปยาการ ตาก็บ่มีตังตารับจ้างได้วันละ200ก็บ่จิพอใจ ถ้าวันใดบ่มีตังกินข้าวก็ไปซอกผักมาแกงเจ้า อยากให้ตามีชีวิตที่ดีๆเจ้า จะได้บ่ทุกข์เจ้า
รักคุณตามากแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ฮักกะเจ้าตาเป็นคนเลี้ยงมา ถ้าน้องไงน้องก็จะเลี้ยงตาเจ้า
ทำอะไรอ่ะทำอะไรเลี้ยงตาดีในอนาคตก็น่าอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นครูเจ้า
ครูสอนอะไรเจ้า สอนวิชาอะไร
ครูสอนยิงธนูเจ้า
เดี๋ยว ยิงธนูเนี่ยเหรอ
เจ้า
หนูเล่นเป็นเหรอเจ้า
เจ้า
ฝึกมาจากไหนอะยิงธนูเนี่ย
น้องป้าชวนไปบ้านแล้วน้องไปหันเขาป้าเราอยากเล่นป้าก็เลยชวนเล่นเจ้า
อ๋อ
เล่นมานานหรือยังลูก
2 เดือนเจ้า
อ๋อเพิ่งเริ่มเลย
2 เดือน แล้วเล่นไปเพื่ออะไรฮะที่จะไปเล่นธนูเนี่ย
ถ้าน้องติดสปอร์ตฮีโร่น้องก็จะได้ตังค์มาช่วยตาเจ้า
สปอร์ตฮีโร่คืออะไร
คืออะไรฮะสปอร์ตฮีโร่
เป็นโครงการหนึ่งเจ้าถ้าติดแล้วจะได้สตังค์เจ้า
เหรอได้เดือนเท่าไหร่ลูก
เดือนละ2,500เจ้า
คือจะเอาตังค์ที่ได้จากสปอร์ตฮีโร่มาช่วยคุณตา
เจ้า
สงสารคุณตาใช่ไหมครับ
เจ้า
ทำทั้งหมด จะให้คุณตาหมดเลยใช่ไหม
เจ้า ช่วยเลี้ยงตาเจ้าเอาตังค์ให้ใจ
แล้ววันนี้ มาอยากได้ความฝันอะไรครับ
อยากได้ธนูเจ้า
ธนูแบบว่า มาตรฐาน
เจ้า
เพื่อที่จะ
เอาไว้ไหวแข่งเจ้า
ได้ดูเคยดูซูเปอร์เทนมาก่อนไหมลูก
เกยเจ้าป้าเปิดที่พอเจ้า
ชอบใครในซูเปอร์เทนบ้างฮะ
เย่พอเพียงเจ้า
อ๋อน้องพอเพียง
โอ้ยเขาแม่นมากนะ
ชอบทำไมถึงชอบพอเพียง
เย่พอเพียงเก่งเจ้า
พร้อมที่จะโชว์ฝีมือยังลูก
เจ้า
อ่ะลุยเลย
สวัสดีครับแพม สวัสดีลูก
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ นี่คือธนูของหนูใช่ไหมลูก
เจ้า
และนี่คือมีผู้ใจดีมอบให้แต่ว่าสภาพธนูเนี่ยเขาไม่ได้สมบูรณ์นักศูนย์เล็งเนี่ยก็ไม่เที่ยงละแล้วตัวนี้ครับมันไว้เป็นตัวถ่วงเนี่ยก็เป็นแบบ modify ปรับแต่งขึ้นแต่ก็พอยิงได้แต่ถ้าเรื่องความแม่นยำเนี่ยไม่ 100% หนูได้มานานยังคะ
เจ้า 2 เดือนเจ้า
2 เดือนครับท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้เพิ่งหัดเล่นธนูได้2 เดือนครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
เจ้า
อ้าวถือไว้ก่อนนะพี่ๆทีมงานครับขอซองใส่ธนูหน่อยครับ
ตัวเล็กกว่าธนู
โอ้โห
ตัวเล็กกว่าธนูจริงๆด้วย
ท่านผู้ชมครับนี่คือธนูครับและนี่คือน้องครับ
เหรอฮะ
สมดุลกันมากครับ นี่คือซองใส่ธนูซึ่งก็เนี่ยครับ
อ๋อ
เป็น
ท่อ PVC
modify เอา
modify ครับปรับแต่งขึ้นนะครับ
ครับ
ธนูปกติครับจะ มีปลายอยู่ประมาณ3ใช่ไหมครับแต่ธนูของน้องเนี่ย มี1อย่างเงี้ยฮะ การที่มีหางเดียวนี่มันดียังไงลูก มันจะตื่นเต้นครับ
ครับผม
คือเรายิงกลางมันไปขวาไปซ้ายไม่รู้เลย ดังนั้นเนี่ยครับ ก็นอกจากความแม่นยำแล้วก็ต้องพึ่งโชคชะตาด้วยนะลูกนะ
โอ้ตายแล้วน่ารัก
นี่ก็ modify ครับ ใช้ท่อ PVC ครับสิ่งนี้
คืออะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ไว้ทำอะไรลูก
กันที่สายบดีเจ้า
จะไว้ป้องกันให้สายไม่ดีดใส่เราครับ
อ๋อ
ทุกอย่างเนี่ยคุณครูช่วยกรุณาทำให้น้องเขาเพราะว่าเห็น
อ๋อ
โหนี่คือการ
ว่าเด็กคนนี้มีแวว
ประดิษฐ์เลยเหรอ
นิดเดียวนะลูกถ้าพี่ซุปถามหน่อยว่าถ้าเราเล็งไปทางนั้นแล้วลูกไอ้ลูกธนูตรงเนี้ยที่มันไม่เที่ยงเนี่ยมันมีโอกาสโค้งไปหากรรมการไหมลูก
โอ้โหเจ้า
ฮะบอกหูเจ้า
ช่วย เอาแล้ว เอาอุปกรณ์อะไรมาบังๆดีไหมเลย
ท่านกรรมการครับความฝันเราให้
ผ่านแล้ว
ผ่าน ไม่ต้องทดสอบลูกหนูได้ความฝันแล้วลูก
หรืออย่างนี้ฮะให้น้องเขาอยู่อย่างนี้แล้วพวกเราไปอยู่อีกห้องไหมฮะ
ฮะ ครับ แต่เราเชื่อมั่นในความสามารถของน้องครับพี่ๆทีมงานบอกว่าถึงแม้ว่าอุปกรณ์ไม่สมบูรณ์แต่เด็กคนนี้มีแววมาก ดูสิครับอุปกรณ์นี่ก็ใหญ่โตกว่าตัวเหลือเกิน ทางนี้ลูกมา
มันเป็นอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ทั้งนั้นเลย
น้องแพมลูกเป้าหมายของหนูคือสิ่งนี้ครับ ยิงเข้ามาในพื้นที่นี้นะลูกนะ ห้ามโดนลูกโป่ง แพมลูกยิง เข้าไปในเป้าตรงนั้นลูกเชิญครับ โอ้ย
หวุดหวิดนิดหน่อยหวุดหวิดนิดหน่อยเฉียดเฉียด
ขนาดหางเดียวนะครับ น้องแพมยิงเพิ่มได้ไหมลูกยิงเพิ่มได้ไหม ต่อเลยต่อเลย โอ้ย
กลางอันนี้กลางเลย
แม่นกว่าเดิม
อันนี้กลางเลย
สองแล้วสองแล้ว แพมลูกดอกเหลือไหมลูกอ่ะมา
นี่ขนาดมันศูนย์ไม่ก็ดีนะ
พร้อมนะ ศูนย์ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะพร้อมแล้วลูก โอ้ย
ออกจากวง
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม รู้สึกไงลูก
ตื่นเต้นเจ้า
มันตื่นเต้นยังไงลูก
เสียวเสียว
เสียวเสียว หน้าเขาที่ผมเห็นเนี่ยเป็นหน้าที่เกรงมากเลยลูกไหนตื่นเต้นสุดลูก
ถุงสุดท้ายเจ้า
ตื่นเต้นยังไงลูก
เกือบโดนแล้ว
เสียงหลงไปไหนแล้วลูกเอ้ย
เกือบโดนแล้วอ้าวด่านแรกผ่านฉลุย
โอเค
เก่งจริงๆเก่งจริงๆ ทีมงานครับโจทย์ต่อไปเราจะยากขึ้น เล็กน้อยครับ อุปกรณ์มาเลยครับ
อุ้ย
โจทย์นี้สำหรับน้องแพมยากขึ้นเป็นเท่าตัวครับเพราะลูกโป่งที่เพิ่มขึ้นมาทำให้พื้นที่เป้าหมายลดเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวและที่สำคัญสภาพธนูของน้องแพมก็ไม่สมบูรณ์ ยิ่งทำให้โจทย์นี้ยากขึ้นเป็นทวีคูณครับ
น้องแพมลูก เห็นลูกโป่งสีส้มไหมครับ
ค่ะ
รู้ใช่ไหม มันเล็กลงนะแล้วถ้าเป็นลูกสุดท้ายเมื่อกี้โดนสีส้มก่อน
โดนเจ้า
โดนนะเจ้า โจทย์นี้มันยากนะลูกเดียวเข้าก็เอาละ
เอาอันที่
ป่ะ
เอาอันที่ศูนย์ดีๆเอาที่หางดีๆมายิงสิ
เชิญครับ ศูนย์เป็นเงี้ยครับคือศูนย์ไม่เหมือนเดิมครับคือจะยิงออกบ้างไม่ออกบ้าง
เรามาดูกันช้าๆอีกทีครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าลูกธนูที่น้องแพมใช้มีปีกเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นทำให้กำหนดทิศทางของลูกธนูลำบากแต่น้องแพมก็ยังสามารถยิงเข้าเป้าได้ เยี่ยมจริงๆครับ
โอ้ย
โจทย์ต่อไปภารกิจสุดท้ายยากที่สุดครับ
โอ้ยตายแล้ว ให้มันลอยอยู่อะดิ มันลอยอยู่ว่าไอ้นี่มันคือพัดลมที่มันอยู่ตรงกลางอะ
และนี่คือโจทย์สุดท้ายของน้องแพมครับลูกโป่งใหญ่ไหมลูก ง่ายไหม
ไม่ง่ายแก
ไม่ง่าย เพราะเขารู้ว่าเขาต้องเจอโจทย์ที่ยากที่สุดของซูเปอร์เทนในวันนี้ครับ โจทย์ของเขาคือการยิงลูกโป่งลูกนี้แต่ลูกโป่งไม่ได้อยู่เฉยๆครับ
ครับ
ลูกโป่งจะเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอกาสของน้องแพมคือ หนูต้องเล็งยิงจากช่องนี้นะลูก ถ้าหนูยิงไม่โดนช่องนี้ต้องรีบวิ่งมายิงช่องนี้ต่อให้ทัน ถ้าเลยหลุดตรงนั้นไปปุ๊บถือว่าภารกิจไม่สำเร็จ
พอเลยจากตรงนั้นไม่ต้องเล็งแล้วนะครับ
ครับ ยากไหมลูก
อยากเจ้า
เอางี้ได้ไหมให้กรรมการมาช่วยยิงอีกคนนึงตรงเนี้ย
เจ้า
เอาไหมเลือกกรรมการคนไหนลูก
เจ้า คนที่ผมเหมือนน้องนะเจ้า
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ คนที่อะไรนะ
คนที่ผมเหมือนน้องนะเจ้า
หัวผมอะไรนะ
ผมเหมือนน่อง ผมเหมือนน่อง
ผมเหมือนน้อง
เขาเรียกตัวเองว่าน้อง
ผมเหมือนน้องหรือจะเอาคนนี้ดี พี่พอเพียงครับ
โอเค
จำได้เถอะ ตัวจริงเป็นไง
งามเจ้า
งามเจ้า
งามจ้า
สวัสดีครับพอเพียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยพอเพียง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โตมากอ่ะ
น้องแพมได้มีโอกาสเห็นน้องพอเพียงโชว์ฝีมือการยิงธนูบนเวทีของเราเมื่อซีซั่นที่แล้วและนั่นทำให้เธอประทับใจและยึดน้องพอเพียงเป็นไอดอลครับ
ผลองุ่นนะครับ รู้ไหมว่าเขาชอบชื่นชอบเรา
รู้ค่ะ
นี่ได้เจอตัวจริงแล้วอยากจะบอกอะไรพี่พอเพียงลูก
พี่พอเพียงงามงาม
นักกีฬาครับจับมือกันก่อนมาช่วยกันมาช่วยกัน แนวยิงเป็นแบบนี้ครับ แนวนี้คือแนวแรกของน้องแพมถ้าน้องแพมยิงแล้วเกิดพลาดพี่พอเพียงช่วยเก็บถ้าเก็บได้ก็คือทำภารกิจนี้ได้สำเร็จครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนะลูกเข้าใจไหม
เจ้า
มาประจำที่ครับ น้องแพมจ๋า ยิงลูกโป่งตอนที่มันหลุดจากมือแล้วนะ
เจ้า
เข้าใจก่อน
เข้าใจแล้วเจ้า
เราบ่มีปัญหากันก่อน
บ่มีเจ้า
เราฮักกันก่อน
ฮักเจ้า
โอเครอดละ พร้อม เตรียมตัว ไปครับ
ต้องถึงมือพี่พอเพียงเลยเหรอ เก่งอ่ะเก่งอ่ะ เออ
เดี๋ยว ขอลองอีกทีหนึ่งขอลองอีกทีนึงครับทีมงานครับขอลูกโป่งครับ น้องแพม สนุกก่อ
ทุกวันเจ้า
เอาอีกก่อ เอาอีกนะครับมา เตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปแล้วครับ โอ้ย
เฮ้ยน่ารักเลยอ่ะ
ถ้ามารูปการนี้ผมเกรงว่าพี่พอเพียงจะไม่ได้โชว์ฝีมือครับงั้นโจทย์ผมจะยากขึ้น2เท่า ทีมงานครับมาโจทย์สุดท้ายครับ
ยากกว่านี้
ใช่
สู้เปล่า สู้ค่ะ
เราจะปล่อยลูกโป่ง พร้อมกัน2ลูก น้องพอเพียงสู้ไหมครับ
ค่ะ
น้องแพมสู้ก่อน
สู้เจ้า
เสียงสูง
พร้อมนะครับ ลูกแรก ไปแล้วครับ โอ้ยลูกสองไปแล้วครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เรามีเด็กคนหนึ่งที่เขามีพี่พอเพียงเป็นไอดอลฝึกธนูได้2 เดือนครับมาแสดงความสามารถบนเวทีซูเปอร์เทนกับโจทย์ที่ไม่เคยท้าใครมาก่อน ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องแพมครับ
ก่อนจะไปถึงน้องแพมนะพอเพียงรู้สึกไงบ้างลูกได้เป็นไอดอลของน้อง
ตื่นเต้นมากค่ะ
วันที่หนูมาทำความสามารถเนาะมันมีเด็กอีกหลายคนเลยที่เขามองหนูแล้วเขาก็อยากที่จะเก่งให้ได้เหมือนกับพี่พอเพียงวันนี้น้องแพมก็มาทำให้เด็กอีกหลายคนที่เขาดูเขาก็จะอยากเก่งเหมือนพี่แพมตามมาแล้วสิ่งที่หนูอยากเป็นหนูอยากเข้า Sport Hero Club ใช่ไหมลูกโอ้ครูมั่นใจเลยว่าถ้าวันนี้หนูได้อุปกรณ์ดีๆของพวกเราไปนะแล้วก็ฝีมือนี้แล้วก็ใจนี้ มันพาหนูไปสู่ที่ไหนก็ได้ลูกไม่ใช่แค่ Sport Hero Club แล้วคนที่มีจิตใจกตัญญูอย่างหนู จิตใจอันนี้มันจะขับเคลื่อนหนูไปถึงเป้าหมายของหนูเองนะลูกนะ ครูเป็นกำลังใจให้ลูกขอบคุณค่ะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ความฝันของเขาครับเหมือนกับเด็กๆทุกคนครับอยากมีอุปกรณ์คู่ใจไว้ฝึกฝนอยากได้ธนูเป็นของตัวเองครับ ทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้ ผ่าน
ไม่รู้ว่าอุปกรณ์จะเป็นยังไงนะพี่พอเพียงครับปิดตาน้องไว้ อย่าเพิ่งมองนะลูก
อย่างก็อะไรนะ
เฮ้ย
Hunger Game อะไรนะ
Hunger Game
Hunger Game อ่ะ
น้องแพมมองได้แล้วลูก อยากจับไหมลูก อยากจับนะลูก ไม่ใช่แค่ธนูลูกยังมีลูกธนูด้วยแล้วก็อุปกรณ์ครบชุดนี่ลูกหนูเห็นไหมลูกธนูจริงๆอ่ะมันต้องมีหางครบแบบนี้ลูกอย่างเงี้ยลูกนะพี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power ว่า เราไปเจอเด็กคนหนึ่ง รักธนูมากแล้วก็เขาต้องการอุปกรณ์ฝึกฝนนะลูกผู้ใหญ่ King Power บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับเราต้องการส่งเสริมเด็กไทยก้าวสู่ระดับโลกอยู่แล้วดังนั้น King Power ขอมอบธนูลูกธนูและมอบทุนสนับสนุนให้ลูกอีก 10,000 บาท เอาไปให้คุณตานะลูกนะรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power รวมมูลค่า 40,000 บาทครับ
เอาไปลูกเอาไป เอาไปลูก
ค่ะ
ทำสำเร็จแล้วลูก หนูดีใจไหมลูก
ดีใจเจ้า
แล้วหนูคิดว่าใครจะดีใจเหมือนหนู
ตาเจ้า
มา บอกตาหน่อย
ตาน้องยาได้แล้วนะ น้องฮักตาเด้อ ถ้าใหญ่มาน้องจะเลี้ยงตานะ
รักตาขนาดไหนลูก
ฮัก จุ๊บเลย
รักอะไรนะ
ฮักจุ๊บเลย
รักจุ๊บเลยแปลว่าอะไรอ่ะ
ฮักมาก
รักมากครับเชื่อว่าคุณตาก็รู้สึกรับรู้ได้นะลูกขอบคุณมากน้องแพมลูกขอบคุณครับ นอกจาก ธนูอุปกรณ์จาก King Power แล้ว พี่พอเพียงมีของแทนใจบางอย่างที่พี่พอเพียงรักมากวันนี้พี่พอเพียงอยากจะมอบให้กับหนูไว้เป็นของที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้เคยพบได้เคยเจอกันแล้วก็ได้ร่วมพิชิตภารกิจจากซูเปอร์เทนลูก ที่หนูมีอยู่เนี่ยมันเป็นท่อ PVC ใช่ไหมลูกพอเพียงอธิบายน้องหน่อยลูกมันมีความหมายไงของเพียงครับ
อันนี้เป็นอันกัดอันแรกที่พี่ใช้นะ แล้วก็ จริงๆปัจจุบันพี่ก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่ก็จะมอบให้น้องแพมนะคะ
ขอบคุณเจ้า
นอกเหนือจากเป็นของที่พี่พอเพียงรักแล้วเนี่ย มันมีความหมายว่ามีความทรงจำว่าทั้งคู่รักธนูและธนูพาเรามาเจอกันมาอยู่ร่วมกันพิชิตภารกิจร่วมกันนะลูกนะวันข้างหน้าเนี่ยโจทย์ของหนูในชีวิตก็จะยากไม่ต่างจากโจทย์ซูเปอร์เทนแต่ถ้าหนูตั้งใจมุ่งมั่นหนูทำได้แน่นอนขอบคุณที่มาซูเปอร์เทนนะลูกนะ อัจฉริยะพันจิ๋วธนูของเรานะครับน้องแพมครับขอบคุณครับ ขอบคุณพอเพียงด้วยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปให้ พี่คุณครูเป่ากระหม่อมหน่อยครับไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพี่หอย เดี๋ยว อะไร
คือคุณตาร้องไห้ทำไมฮะ
คือเราทำรายการซูเปอร์เท็นแล้วเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกดีใจที่มันมีรายการแบบนี้ที่ทำให้แบบว่าน้องๆที่มีโอกาสแล้วก็บางทีไม่มีโอกาสเนี่ย ได้เข้ามาสู่รายการเราแล้วเขารักตาแบบ ทนไม่ไหวจริง สุดยอดน้องๆคู่นะครับผม
ขอบคุณทั้งสองคนนะลูกหนูคือแรงบันดาลใจคุณภาพของประเทศนี้ทั้งคู่เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
คุณน้องต้อง เขารักตานะเขารักตามากแล้วผมดีใจที่เขาเจอธนูนะ
จริงๆน่ารักจริงๆใช่ใช่ใช่
มันทำให้ชีวิตเขามีความหมาย
น้องดีใจที่ได้ไปโชว์ความสามารถและภูมิใจที่ได้คันธนูใหม่อนาคตน้องจะมันฝึกซ้อมให้เก่งๆจะได้หาตังค์มาช่วยตาเจ้า
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง